ต้มขาหมูใส่ถั่วลิสงนะคะ
วันนี้ได้กินแบบขาหมูขาหมูอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะซีอิ๊วขาว
ไม่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับวันนี้
ค่ะ
เป็นเมนูแบบถั่วลิสงนะครับคุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับเวลากินเมนูแบบนี้จะรู้สึกสะอาดสะอาดยังไงไม่รู้
มันโล่งๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันเช้าตรู่นะครับแม่ตั้งหม้อไว้นะครับนี่วันนี้เป็นเตาถ่านด้วยนะครับ
สองหม้อเลยนะคะวันนี้คุณยาย ตั้งน้ำไว้เตรียมรอลูก
นี่ ทั้งหม้ออะไรนะเขาเรียกเตาถ่าน
ค่ะเตาถ่าน กับเตาแก๊สเลยวันนี้สองอย่างเลยค่ะวันนี้คุณยายเตรียมพร้อมเลย
<laughs> โอ้โห
<laughs> เรียก
ทำอะไรกินนะครับแม่ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้โห วันนี้ ท่านผู้ชมเคยกินไหมบางท่านจะไม่ค่อยเคยกินเด็กสมัยนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนจะได้เคยกินนะคะคุณยายอยู่กับคนจีนนะคะก็จะได้กิน ต้มขาหมูใส่ถั่วลิสงนะคะ
อ๋อต้มขาหมูใส่ถั่วลิสง
ใช่ ใส่ถั่วลิสงเคยกินกันไหมคะ
โอ้ ไม่เคยแม่
เนี่ยเด็กสมัยนี้ยิ่งไม่เคยเลยนะคะคนจีนอ่ะเขาชอบทำกินนะคะ
ประวัตินะครับคือแม่ตั้งแต่สาวๆนะครับแม่
เคยอยู่กับป้านะคะป้าเขาเป็นคนจีน ค่ะ
ใช่
ก็อยู่มาเขาเป็นจีนแท้ๆเลยนะคะแล้วเขาก็เลยทำให้กินคุณยายก็เลยเอามาทำกินมั่งแต่คุณยายก็ว่าอร่อยดี
โอ้โห ต้มขาหมูถั่วลิสง
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับแม่
อันนี้ถั่วลิสงของคุณยายนะคะ200 กรัมนะคะคุณยายแช่น้ำ ไว้แล้วก็ล้างให้เรียบร้อยเลยนะคะอันนี้คุณยายล้างเรียบร้อยล้างหลายๆน้ำนะคะเผื่อมันมีผงแล้วก็จะมีขาหมูคุณยายไปซื้อแบบที่เขา เลาะกระดูกออกแล้วนะคะแล้วคุณยายมาหั่นชิ้นเอานะคะนี่ค่ะ
ครับ
จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมจีน1หัวแล้วก็จะมีรากผักชีนิดหน่อยนะคะวันนี้รากผักชีของคุณยายต้นเล็กไปหน่อยนะคะ
อื
<laughs> แล้วก็จะมีผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ มีน้ำตาล1ช้อนชามีเกลือ1ช้อนโต๊ะมีซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
แค่นี้เลยค่ะ
โอ้โห
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวถั่วไว้ก่อนนะคะถั่วของคุณยายล้างเสร็จล้างหลาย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 น้ำนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางทีก้นๆเขาจะมีผงมีอะไรนะคะ
อืม
นี่เดี๋ยวคุณยายจะต้มถั่วไว้รอเลยนะคะนี่ค่ะใส่หม้อนี้ไว้เลยนะคะ คุณยายล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อถั่วนี่ก็จะเป็นแบบถั่วเปื่อยๆเลย
เคี่ยวไว้เลย ค่ะเปื่อยๆเลยอันนี้น้ำคุณยายเดือดแล้วนะคะคุณยายก็จะเอามาลวก ขาหมูก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เขามีกลิ่นขาหมูคุณยายก็ล้างน้ำเกลือไปแล้วนะคะ2รอบ นี่ล้างแล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกแล้วก็ล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่งเวลาเราทานจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ นี่ค่ะคุณยายจะลวกก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองให้เขา
เมนูแบบนี้นี่มาจากบ้านคนจีนเหรอแม่
ค่ะส่วนมากเป็นคนจีนเขาจะต้ม
อ๋อเขาทำแบบเนี้ย
ค่ะบางบ้านเขาก็ที่ยายเคยกินนะคะบางบ้านเขาก็จะใส่หัวไชเท้าด้วยนะคะหัวไชเท้าไชเท้าเค็มที่เป็นหัวหัวเลยนะคะ
อืม อ๋อ
เอามาซอยบางๆบางๆแล้วก็ใส่
อันนี้แม่จำมา
ค่ะแม่จำมา
เออ
หมดแล้ว
เออ ลืมนั่นลืมนี่เนาะ <laughs> ทำไปบ่นไปนะครับลืมใส่เอี้ยม
<laughs> คุณยาย วันนี้คุณยายลืมใส่เอี้ยมนะคะทำนู่นทำนี่ก็แก๊กก็แก๊กลืมหมดค่ะคุณยายอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ช้อนฟองออกแบบนี้เลยนะคะ
นี่เราก็ลวกได้ประมาณ
ค่ะ
3 นาทีแล้วนะครับ
ค่ะมาค่ะอยากจะปิดแก๊สแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ
โอ้โห วันนี้ได้กินแบบขาหมูขาหมูอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ประมาณเท่าไหร่แม่กิโลนึง
ประมาณกิโลนึงค่ะ นี่นะคะ นะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะใส่ หม้อเลยนะคะ
ขาหมูกิโลนึงครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
นี่ ถั่วนี่ก็ต้มมาสักพักแล้วนะครับ
ต้มแบบนี้เราต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเคี่ยวสักพักแล้วเราค่อยปรุงเครื่องนะคะเดี๋ยวเราเอาไว้อย่างนี้ก่อน อีก
อืม
สักประมาณ10 นาที
โอเค
ค่ะเดี๋ยวคุณยายค่อยปรุงรสนะคะเดี๋ยวให้หมูกับน้ำถั่วเขาเข้าเนื้อกันก่อนนะคะคุณยายปิดฝาแง้มๆไว้นะคะท่านผู้ชมจะปิดมิดอย่างนี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเขาจะเป็นฟองขึ้นมาหมดฟูขึ้นมานะคะแย้มๆไว้แนวหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ
10 นาทีผ่านไปแล้วครับผม
มาค่ะเรามาดูกันนะคะ
โอ้ฟองฟัด
เดือดพุ่งเลยนะคะมาค่ะคุณยายก็จะ
อืม
ใส่กระเทียมทุบไปนะคะแล้วก็รากผักชีค่ะ เราปรุงรสได้เลยนะคะถ้าน้ำยุบก็เติมน้ำได้เลยนะคะนี่ใส่เกลือ
อืม อ๋อวันนี้แบบไม่มีน้ำตาลอะไรใช่ไหมแม่
ค่ะมีค่ะมีน้ำตาเกลือเดี๋ยวเราใส่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อเราเคี่ยวไปเรื่อยๆมันจะเค็มเกินนะคะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว
ไม่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับวันนี้
ค่ะใช้น้ำตาลอันนี้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายใส่แค่นี้ก่อน คุณยายกะมาช้อนหนึ่งนะคะแต่ เรา เคี่ยวไปก่อนนะคะแต่อันนี้ใส่หมดเลย นี่ค่ะเดี๋ยวถ้าน้ำยุบท่านผู้ชมก็เติมน้ำได้เลยค่ะก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะให้ขาหมูกับถั่วเรายุ่ยนะคะ
อืม
ท่านผู้ชม
ต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับ
นานค่ะนาน
อืม
เดี๋ยวไว้ให้น้ำยุบอีกนิดนึงเราค่อยเติมน้ำนะคะ
อืมแล้วก็มาดูกันครับว่ารอบนี้จะเคี่ยวกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะค่ะ คุณยายปิดฝาไปก่อนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับเรามาดูกันครับ
นี่ค่ะ
โอ้ นี่แม่เติมน้ำไปรอบนึงแล้วนะครับ
ค่ะ เติมน้ำไปรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณยายจะลองชิมดูก่อนนะคะว่าเค็มพอดีไหมคะ
มันจะเป็น เมนูออกแนว ถั่วลิสงแล้วก็มีความ
โบราณโบราณนะคะ
เค็มๆของน้ำ
เค็มพอดีแล้วนะคะไม่ต้องเติมเกลือแล้วนะคะท่านผู้ชม เค็มพอดีมากเลยกำลัง ความหอมของถั่วลิสงกับความหวานของ ขาหมูแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ
อ๋ออันนี้นี่ จะเป็นสีอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะจะเป็นสีอย่างนี้เลย
แบบ จะไม่มีซีอิ๊วดำ
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้จะต้มแบบธรรมชาติเลยค่ะแค่ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
อ๋อ เรียบร้อย
ผงปรุงรสนิดหน่อยเรียบร้อยค่ะ
ลงถ้วยกันเลยครับ
ลงถ้วยกันเลยค่ะ
นี่เราก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวตุ๋นเราตุ๋นไว้อย่างนี้เลย นี่
ไฟก็ เดี๋ยวมันก็พอดีครับ
มันก็อ่อนลงแล้วนะคะไฟ
ไฟอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
จะเสิร์ฟอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเมนูแบบถั่วลิสงนะครับคุณผู้ชม ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับ
มาค่ะ แต่งด้วยผักชีนิดหน่อยมีความเขียวนิดๆค่ะ
แน่ เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ต้มขาหมู ใส่ถั่วลิสงสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมเลยครับผม
นะคะเดี๋ยวคุณยายชิมน้ำก่อนนะคะโอ้โห
โอ้โห
ถั่ว1 เม็ด
เมนูอย่างนี้ไม่เคยกินจริงครับ
ถั่วเราก็เปื่อยแล้วนะคะ น้ำเขาความหอมของน้ำจะมีความหอมของถั่วลิสง แล้วก็ขาหมูผสมกันนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรมากมายนะคะจะ หอมหวานพอดีเลยนะคะเค็มพอดีนะคะ
โอ้ มันก็แบบ
แล้วก็ ยุ่ยแล้ว
แนวเมนูโบราณโบราณเนาะ
ใช่ใช่ค่ะนี่นะคะขาหมูเราก็ยุ่ยแล้วค่ะนี่ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ต้มไว้ชั่วโมงหนึ่งเลยครับ เป็นไงเปื่อยหรือยัง
เปื่อยแล้วค่ะ
ดูสีสันนะครับผมไม่เคยกินจริงนะแม่แบบเนี้ยมันแปลกดีนะครับ
ไม่เคยกินหรอกค่ะเพราะว่านอกจากคนจีนแท้ๆเขาจะต้มกิน
อืม แล้วถ้าเกิดว่าแบบถ้าเราทำเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ ใส่ ซีอิ๊วดำ
ค่ะ
เพื่อให้มีสีสันดำๆขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็แปลกดีนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องลองชิมดู
มาค่ะ
เป็นเมนูแปลกมากนะครับสำหรับผมนะครับไม่เคย
ลูกไม่เคยกินหรอกค่ะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนนะครับ น้ำกับถั่วนะครับ
ถั่วยุ่ยมากเลยอ่ะหมูก็ยุ่ย1 ชั่วโมง เป็นไง
รู้สึก เค็มๆมันๆ
ใช่
หวานปลายนิดๆนี่แต่แบบนี้นี่ซดเหมาะดีนะแม่
อร่อยมาก ค่ะคนจีนเขาชอบต้มแล้วก็ซดน้ำตอนเช้า
อืม
เขาจะใส่น้ำเยอะมากตอนนี้แม่อยู่กับป้านะ เอาไว้ซด
อืม
หอม ยายชอบกินน้ำกระถั่ว
เวลากินเมนูแบบนี้จะรู้สึกสะอาดสะอาดยังไงไม่รู้
มันโล่งๆซดใช่ใช่
ด้วยสีเขาด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เราก็ซดน้ำแบบโล่งๆเลยค่ะ
อืม แต่ผมชอบน้ำซุปแบบนี้นะครับ
มันจะขาวๆใสๆดี
อืม รู้สึกสว่างสว่างยังไงไม่รู้
แล้วก็ ผสมกับกลิ่นของถั่วลิสงด้วย
อืมปรุงรสไม่มากเลยครับก็ยังมีเกลือแล้วก็ผงปรุงรส
อร่อย ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ผงปรุงรส
น้ำซุปใสๆนะครับ ก็อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม
สมัยก่อนนี้คุณยายอยู่กับป้าแล้วคุณยายก็จะ ได้กินประจำแล้วก็ชอบตักถั่วมากินเล่น <laughs> ถั่วลิสงนะคะ
สมัยสาวๆแม่นะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีกง แม่ของพ่อของป้านะเขาอายุมากแล้วเขามาจากประเทศจีนเลย
<laughs> อืม
นั่นแหละเขาชอบ ส่วนมากก็จะเป็นขาหมูนี่แหละค่ะต้ม อร่อย
อืม หมูนุ่มละมุนเลยอ่ะ
ค่ะ ถ้าเราใส่หัวไชโป๊เค็มนะก็จะออกมาอีกรสชาติหนึ่งนะอันนั้นก็จะออกเค็มๆหอม
อืม อร่อยดีผมชอบน้ำซุปมากเลยครับ
ยายกินกับถั่ว <laughs> ถั่วเปื่อย อร่อย
ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะง่ายๆค่ะ
จะได้หมูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นุ่มๆเลยอ่ะ
ถ้าเรามีเตาถ่านเรามีเวลาตุ๋นเราตุ๋นนานๆเลยนะคะ ยิ่งอร่อย
ตุ๋นเตาถ่านก็หอมดี
ค่ะ
อร่อยดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้ลองไปทำกันดูครับ
ค่ะ แต่ใช้เวลานิดหน่อย ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่มันง่าย ไม่มีอะไรจุกจิกนะคะ
อร่อย สรุปเลยอร่อยใช้ได้เลย
อร่อย ลูกไม่เคยกิน
กินกับถั่วนะครับเวลากัดโดนถั่วด้วย แล้วถั่วเขานิ่มๆอ่ะ
กับ ค่ะนิ่มๆถั่วนิ่มก็เหมือนเรากินถั่วลิสงต้มแหละ แต่อันนี้เราเพิ่มเป็นขาหมูเข้าไป ก็จะอร่อยแบบหนึ่ง
ได้น้ำซุปดีๆด้วยนะครับลองทำกันดูครับคุณผู้ชมเมนูเป็นเมนูแบบสุขภาพได้ด้วยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ โบราณโบราณเลยนะคะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้ ขาหมูต้มถั่วลิสงของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาในช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ